สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงอาชีพใหม่ที่เข้ามาครับ เพราะว่าก่อนที่จะมีการตีบอสโลกครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาอัพ skill กันก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพยายามลงก่อนตีบอสโลกแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงนะครับผมไอสนามพลังดาวคือวงรอบๆนี้นะครับ วงรอบๆถ้าเราอยู่ข้างนอกนะครับ สนามพลังดาราจะหายไปนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ นี่สนามพลังดาราขึ้นมาแล้วนะครับอย่างในเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวงล้อ skill ที่เราเรียนกันมาก่อนนะครับ วงล้อ skill นะครับ ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเซตตีบอลโลกสำหรับวันนี้นะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูช้าๆนะ เดี๋ยวไอ้เรื่องต่างๆเดี๋ยวเราจะมาขยายกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราเอา skill ไปใช้กันก่อนนะครับ ว่าเราจะอัพ skill แบบไหนนะครับผมโอเคครับ แกนาเดียก็จะใช้ skill point ค่อนข้างเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมา stream นะครับผมเรื่องเกมนี้นะครับ เกมนี้ Draconia Saga นะครับผม โอเคครับ เจอกันครับเพื่อนๆ